เอาจะยิงก็รีบยิงรีบยิงซะ
แม่งโดนกูเอ้ยตั้มอย่ายิงตั้มอย่ายิงมัน
จบ ไปเก็บคนอื่นต่อ
ไอ้ตั้มยิงทำไมเดี๋ยวมันด่ากู
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนอกเมืองเร็วเร็วเร็ว เร็ววิ่งมาดี โดนแล้วกูโดนดูเรียนยิงแล้ว
ตั้มมันเห็นไหมเหี้ยเสียชื่อกูหมดเลยกูสาบโพสเฟซแล้ว ไอ้เหี้ย เสียชื่อตำนานกูหมดเหี้ยไปเกียร์มันนะดูเว้ย
ไอ้เหี้ยที่กูสองตัวที่กูสองตัวไอ้สัตว์ที่กูสองตัว ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง
อืมไอ้ตั้ม
ไอ้กระเป๋าเต็มไอ้บอลเก็บไว้หน่อยดิเก็บเก็บไว้หน่อยเร็วกระเป๋าเต็มเร็ว เก็บเก็บเก็บ
เออไอ้เหี้ยแคนนี้มันไม่ใช่เดิมนี่ตั้มใช่ไหม
อะไรของคุณอะไรของคุณอะไรของคุณ อะไรของมึงอะบอล ไปไหนละ
ไม่รู้
ล่วง
ตั้มหลังบ้านตั้ม
สตีเหรอ
ดูมึงหนึ่งหนึ่งกันนะ
กระเป๋าเปียกชิบหาย